อาสุขสบายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโลกทุกท่านชื่อเจ้าแอมน้องน้ำ ขอโทษขออภัยนะเมื่อกี้นี้เริ่มเปิดมาอยู่หน่อย เอามาพบพ่อกับยองอยู่ป่าอยู่สวนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็จะพาพี่พาน้องมากิน เมนู ตำสะใบนาง พี่น้อง เป็นอ่า ครั้งแรกที่สิได้กินน้ำ บ่ยองบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องตำสะใบนางว่าซั่น เคยกินแต่ซอยจุ ส่วนผักก็มีหลากหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มะระ อันนี้การจ่องพี่น้องเอ้ย ผักสลัด ผักคะพี่น้องเอ้ย คะกระปุ้น เบิ่งเบิ่งบ่อะไรจะหั่งมาพาลอง ให้พี่ให้น้องเบิ่ง คำแรกแห่งมัน อืม อืม เข้ากันคักเนาะ จะมีหมูยอน้ำเป็นหน่อยพี่น้อง ให้มากรอก เอาท่าพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ เขาท่าเขาท่า งอนลำงอนลำแซ่บหลายพี่น้อง อืม บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเมนูนี่ เห็นแต่เพิ่นกินนะคืออยาก บ่ค่อยมีขาย ไปก็บ่พ้อแต่ตลาดครับ <coughs> ตัวผู้อย่างยาวๆ หมักมาแล้วนี่ก็ บ่เคยเห็นเพิ่นมาขายพี่น้อง หากันไปพ้อวัด อยากดูแต่ผมไม่เห็นขายก็คือ โลหนึ่งสี่สิบพันว่ะขีดหนึ่งสี่สิบขีดหนึ่งสี่พันเพิ่นว่ะ อืม ใส่มือเลยพี่น้อง อืม แซ่บเลย ผักข้างเก็บอยู่บ้าน <coughs> ป้าอยู่สองห้องงามงามพี่น้อง อืม <coughs> มีกระปูดองมะยองเดี๋ยวลองมือก่อน อืม ท่าอยู่เฮ้ย เค็มนัวๆ อืม เสกก็ได้น้อยหนึ่งเก็บมาจากบ้านป้า อืม น้ำนัวครับ อืม แซ่บหลายตอนนี้ เผ็ดหลายจน <coughs> น้ำมูกออกแล้ว โอ้ สุดยอดเด้อเมนูนี่พี่น้อง ใครบ่เคยกินต้องลอง อืม อืม ทำอย่างเงี้ย อืม อืม อ้ายจางแซ่บพี่น้องเอ้ย ตากล้องกระท่วงน้ำแล้ว ยันบุบเรือมาทั้ง <laughs> จงให้กินแน่วะ บางคนก็สงสัยเด้อพี่น้องว่ามันยองจงให้ <coughs> แม่บ้านกินอยู่ว่าว่าซั่น ว่ากินแต่คนเดียวเนาะ แนวใดจะแซ่บเดี๋ยวบ่ค่อยจ้งพี่น้อง จ้งจะแนวบ่แซ่บไม่กิน เป็นไปบ่ได้หรอกพี่น้องเนาะ อาจจะแม่บ้านให้จุกินบ่จ้งให้กินครับ เกินสาม เทื่อเขาก็ย่าเฮ็ดให้กินละ อืม กอกชุกเลยพี่น้องมากอก อืม สุดยอด อืม จะแนมหน้ากับตาเขียวใช่ปะ มาเราขอจบคลิปกันพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย เอาสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปกดติดตามทั้งช่อง YouTube เลยเด้อพี่น้อง ช่อง YouTube บ่าวหยองพาลองเนาะ เป็นภาษาไทย ส่วนแฟนเฟซบ่าวหยองพาลองจะเป็นภาษาลาวเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามทั้งช่องแฟนเฟซนำและก็ Facebook ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตาม ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวย ตลอดปีและตลอดไปเด้อเอาขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบใจ